ถ้าบอกว่านี่คือยักษ์โบราณของจริง เก็บค่าเข้าชม 400 บาทคุณจะยอมจ่ายหรือเปล่า ย้อนไปประมาณ 16 ตุลาคมปี 1869 ยุคที่คนเชื่อว่ายักษ์มีอยู่จริงตามพระคัมภีร์ วันดีคืนดีดันปรากฏให้เห็นกับตาเนื้อ สร้างความฮือฮาทั่วอเมริกา ภายในฟาร์มเล็กๆเมืองคาร์ดิฟราว 11 โมงคนงานถูกจ้างให้มาขุดบ่อน้ำ บังเอิญพบร่างมนุษย์กลายเป็นหินยาว 10 ฟุตใต้ดิน เรื่องราวแพร่กระจายภายในไม่กี่วัน หลายฝ่ายยอมควักเงิน 50 เซนต์ต่อคนเพื่อเข้าชม ประหนึ่งนี่แหละหลักฐานชิ้นสำคัญ ยักษ์จากพระคัมภีร์เคยมีอยู่จริง แต่ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา การมาของแอนดรูว์ ดิกสันไว้ ประธานมหาวิทยาลัยคอร์เนล รู้สึกถึงหล่อนจะมีพิรุธนะ เพราะตำแหน่งมาไร้เหตุผลทางการเกษตรควรค่าแก่การขุดบ่อ เลยขอนักธรณีวิทยาช่วยตรวจสอบอีกที ปรากฏรอยเครื่องมือแกะสลักบนร่างยักษ์ชัดเจน จริงตามนั้นทั้งหมด เกิดจากจอร์จฮาวนักต้มตุ๋นมือฉมัง ยักษ์ลวงโลกคืออีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดง หลังมีปากเสียงกับบาทหลวง เรื่องยักษ์ในพระคัมภีร์สุดงมงาย ความโมโหทำให้อยากท้าพิสูจน์ว่าคนส่วนใหญ่แม่งหลอกง่ายแค่ไหน กลายเป็นที่มาของบล็อกยิปซัม5 ตันรูปร่างมนุษย์กว่าผู้คนจะรู้ตัว เขาก็ฟาดค่าชมไปหลายหมื่นดอลลาร์ แถมดันเป็นยุคที่กฎหมายยังไม่คุ้มครองคดีแนวนี้อีกต่างหาก หรือนี่อาจสะท้อนว่าบางทีมนุษย์มักปักใจเชื่อเรื่องใหญ่โตมากกว่าความจริงมาแต่ไหนแต่ไร